ป่ะ พาทุกคนไปดู ลัดเลาะรอบหมู่บ้าน อีกแล้ว จะมีคนใจดีเข้ามาดูเราอีกไหมนะ จะมีคนใจดีเข้ามาดูเอลิสอีกไหมนะ Zadní pekná. เอลิส นายหัว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว วนอยู่แต่กับไลฟ์นี่แหละนะคะ พาน้องออกมาเดินเล่นรอบๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เวลาทุก เวลามันมีค่า <chuckles> ไลฟ์อีกนะคะ ไลฟ์อีก ในหัวสัญญาณหนูชัดดีไหมอะ สัญญาณหนูชัดดีไหม ชัดดีไหมนี่สัญญาณหนู นายหัวไปแล้วมั้งนี่ ชัดเจน ขอบพระคุณค่ะนายหัวค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เอ้า ลืมไปว่านายหัวขับรถกลับบ้านไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ลืมไป ลืมไป ถึงบ้านแล้วบ่ สวัสดีทุกคนค่ะ ไลฟ์สดจากประเทศตุ ประเทศสุร สโลวาเกียทุกคนค่ะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกียเด้อนะคะ สโลวาเกียตอนนี้ ห้าโมงเย็นยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว ห่างจากประเทศไทย ห้าถึงหก ชั่วโมงนั่นแหละนะคะ ถึงแล้ว อ๋อ ถึงแล้ว ถึงแล้วดีค่ะดีนะคะ สวัสดีพี่เชฟค่ะ จำพี่เชฟได้อยู่ จำพี่เชฟได้ เป็นยังไงสบายดีไหมเอ่ยนะคะ ทุกคนค่ะ พี่เชฟสบายดีไหมคะ วันนี้พาน้องออกมาเดินเล่น นี่แหละ ลัดเลาะรอบหมู่บ้านนะคะ ลัดเลาะรอบหมู่บ้าน ก็เลยพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆ ไปด้วยนะคะ สวัสดีพี่ พี่ดาหรือพี่นุชนะ พี่นุช จำพี่นุชได้จ้า จำพี่นุชได้ วันนี้หนูก็ไป ไปดูพี่นุชไลฟ์สดอยู่เด้อนะคะ ไปดูอยู่ ไปมาส่งกำลังใจขอบพระคุณค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ใช่ พี่เชฟ ช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้ว หน้าร้อนก็จะเป็นร้อนแบบอุ่นๆนะคะ บรรยากาศดี <chuckles> อ้าว คือมาเห่าฉันดีแท้ เห่าคนงามบ่ บรรยากาศสบายจัง ใช่ ในหัวบรรยากาศสบาย ๆ ทางนี้ฝนไม่ตกเลยพี่นุช ฝนไม่ค่อยตกเลย ตกนานแล้วเมื่อ สามสี่ วันก่อน แล้วก็หายไปเลย สาม วันดี สี่ วันไข้ หาเห็ดก็ไม่ได้นะ <chuckles> หาเห็ดก็ไม่มี อือฮึ ถ้าสัญญาณมันชัดดีเราก็ไปต่อนะคะ ไปต่อ ไปต่อกัน
Go.
เออ อ๋อ เขากำลังแข่งกีฬาพอดี เขากำลังแข่งบอลพอดีตรงนี้น่ะ น้องมาเห็นพอดีเลย น้องชอบ เออ เห็นไหม เขามา เขามาฝึกบอลเหรอ มาฝึกหรือมาแข่งไม่แน่ใจนะ นี่แหละทุกคนขา ขอไลก์คนละ หนึ่ง ไลก์ครับ ขอบพระคุณค่ะทุกคนขา ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อืม นี่แหละ เด็ก เด็กฝรั่ง เด็กฝรั่งที่นี่น่ะทุกคน เอ่อ บางทีเวลาแข่งนะ เขาบางทีผู้ชายกับผู้หญิง ผู้ชายผู้หญิงเขาก็ลงแข่งด้วยกันนะ สมมุติว่า หนึ่ง ทีมมี เจ็ด คนใช่ไหม เจ็ด หนึ่ง ใน เจ็ด นั้นจะมีผู้หญิงอยู่สักคนหนึ่งจั่งซี้นะทุกคนค่ะ เออ มาแบบรับประตูบ้าง มาวิ่งเล่นบ้างทุกคนค่ะ เออ นะคะ บ้านเราก็จะเป็นผู้ชายล้วนใช่ไหม แต่ที่นี่คือผู้หญิงก็เล่นได้นะ อืม ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่เชฟขานะคะ ไป ไปกันต่อนะคะ ไป สู้ ๆ ค่ะ สู้ ๆ ค่ะ ทุกคนขา เราจะปล่อยเวลา พี่สุนิสา สวัสดีพี่สิทธิศักดิ์นะคะ นายหัวของเรา
Baby.
เอลิสอย่าจับสิ ไป
Daddy.
<chuckles>
Daddy.
เดี๋ยวดู เดี๋ยวไปดูซิ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวมา เอลิสเดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง เดี๋ยวดูก่อนว่าใครอยู่สนามเด็กเล่นบ้าง
Daddy.
พี่สุนิสา สวัสดีพี่เชฟนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อ่ะ ไปมาพาไปไป เอลิสรีโคร รีโคร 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 พาน้องมา มาสนามเด็กเล่นก่อน ไป เก็บราสเบอร์รี่ก่อน ราสเบอร์รี่ยังอยู่ไหมนี่ โอ้ย ดู ดูมีคนมาแบบ รอยคนมาเหยียบเก็บราสเบอร์รี่ไปหมดแล้วมั้งนี่ เออ คนมาเก็บไปเยอะเลย เหลือเท่านี้ให้เรากินเหรอ ดูเพลินๆบรรยากาศดีขอบพระคุณค่ะ <chuckles> เดฟมาแล้วเหรอ ฉันมาเก็บราสเบอร์รี่ พาน้องมาเดินเล่นนอกบ้าน อืม คลิปถ้าเข้าไปกดไลค์อย่างเดียวได้ชั่วโมงบอกหรือต้องดูคลิป ต้องดูคลิปด้วยเขานับเขานับ เขานับนาทีการดูอะ นับนาทีการดูพี่พี่ในหัว กดไลค์ก็ได้ยิ่งกดไลค์คลิปยิ่ง หนูว่ายิ่งกดไลค์อะคลิปยิ่งดัง อืม ไม่ใช่ คลิปมันยิ่งแบบมีคนเห็นเยอะ ดูเยอะก็ด้วย ดูเยอะก็คือแบบ นั่นแหละ อืม อืม คุณเดฟไปมอม ไปมอมเหล้าเมียอยู่ อืมแซ่บแฮงคุณเดฟไปมอมเหล้าเมียอยู่ ในหัวขา อืม เก็บราสเบอร์รี่ก่อน <chuckles> โอ๊ย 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 อีพอคอย สวัสดีน้องแบงค์ครับ สวัสดีครับผม น้องแบงค์นี่ก็จำน้องแบงค์ได้นะคะ จำน้องแบงค์ได้ อืม มาเก็บราสเบอร์รี่ก่อน ราสเบอร์รี่ตรงนี้มันจะเป็นแบบ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ที่ตรงนี้มันจะเป็นสนามเด็กเล่นน่ะ อืม เป็นสนามเด็กเล่นก็จะเป็นแบบ เวลาในหมู่บ้านมี มีเพศมีภัย เออ ตรงนี้เขาก็จะแบบนี่แหละ คอยไปดับฟงดับเพลิงเหรอ อืม สร้างถนน สร้างถนน ซ่อมถนนหยังซี้นะทุกคนค่ะ นี่แหละหม้องนี้แหละนะคะ อืม โอ้ คนก็มาเก็บไปเยอะเกินนะคะ จนแทบจะไม่เหลือให้กิน คนอยู่ไสมาเก็บนี่ อืม ได้ส่ำนี้ล่ะนะคะ อืม ได้แค่นี้ ไอ้นะ ไปไปเดี๋ยวมาพาไปไป
Daddy.
อาหนูอาหนูปอยอ่ะปอย รีโคลอืม หืม ไป อยู่นานไม่ได้หรอก มันหนาว เดี๋ยวย่าก็จะบ่นให้อีก ไป ทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะใภ้สโลวาเกียในชนบทมานำเด้อนะคะ ไลฟ์เพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้เอง เพิ่งวางไปไม่ถึงห้านาทีไลฟ์ต่อ อืม เพื่อทุกทุกอะไรนะ ทุกนาทีมีค่านะคะ อืม พาน้องมาเล่นสวน สนามเด็กเล่น เนี่ยก็จะมีน้องๆมาเล่นนะคะ น้องๆฝรั่งก็มา เอาไปลงไป ลงไป เอาลงไปเล่นไป ลงไปเล่นไป โปมาลิโอเค นี่ดูสภาพที่เนี่ย เสื้อผ้าก็สกปรกมอมแมม เออ ไป
Ga. Shoot. Shoot.
ชอ
Shoot.
<chuckles>
Shoot.
นี่ภาษาใหม่เหรอเอลิส หืม dog that dog เออ หันมาก่อน นี่แหละทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮานำเด้อนะคะ ได้ค่ะพี่นุชค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่นุชนะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน เป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี พี่นุชนะ อืม ค่ะ ถ้าเข้าฟีดบ่อยก็จะไปเห็นก็จะ นั่นแหละไปดู แล้วก็ไปกด ไปเบิ่งไลฟ์ให้นะ อืม ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ก็นี่แหละ สะสมชั่วโมงไปนะคะ โอ้ เบิ่งอันนั้น ลูกแอปเปิล
Chubby.
แอปเปิลบ้านเขา
Chubby.
แอปเปิลเขียวบ่นะ อลังการงานสร้าง ปลูกไว้ซื่อๆน่ะ แล้วบ่กินจัง บ่กินกันจักคนนะ งึดหลาย อ่ะนั่งไปสิ นั่งไป
Next.
ใช่งี้ คุณผู้ชายเขาจะไปปั่นจักรยานนะวันเนี้ย อืม เขาจะไปปั่นกะยะ ปั่นจักรยานตอนน่าจะหกโมงเหรอ เขาบอกฉันเมื่อกี้ว่าเขาจะไปปั่นจักรยานนะคะ นั่นแหละ ทุกคนค่ะนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สะใภ้สโลวาเกียในชนบทเด้อนะคะ เด็กฝรั่ง คืนนี้สว่างเพราะไล่ดูคลิป <chuckles> ดูคลิปงานประจำ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนายหัว อย่าหักโหมเด้อนะ อย่าหักโหมเด้อนะ มีกี่เครื่อง <chuckles> โทรศัพท์มีกี่เครื่อง เอามาเปิดดูน้องให้หมดเลย ในหัวโทรศัพท์มีกี่เครื่อง เอามาเปิดดูน้องให้หมดเลย <chuckles> คืนนี้สว่าง อืม นะคะ ล่าสุดเพิ่งลงคลิปไปตุรกีมา อืม เจ็ดวันมัดรวม ลง ลงคลิปทีเดียวจบนะคะ ถ่ายแบบรีบๆนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอยู่กับลูกสาวต้องไล่ตามลูกสาวด้วย ต้องถ่ายด้วยนะคะทุกคน เป็นยากๆจั่งซี้นะ อืม ได้มาส่ำนั้นแหละคลิป แต่ก็คืออยู่ดอกเนาะ แม่นบ่ ฮอยดะ เอลิสกา แหมนายหัว
Chubby.
สองเครื่องครับ เออ ขอบคุณนายหัวมากจ้านะ ขอบคุณมากนะคะ <chuckles> อะไรล่ะน้องเดฟนะ อืม นะคะ ไปมอมเหล้าเมียเสร็จหรือยัง เมียทำกับอะไรอ่ะ อ๋อ ลืมไปว่าเขากินกะเพราแล้ว กินกะเพราเนื้อนะคะ จะถามว่าเมียทำอะไรให้กินเย็นนี้นะคะ อืม ฝากงี้ ทุกคน ทุกคนก็ไม่ไปไหนจริง ๆ นะ นี่ฉัน ฉันเพิ่งลงไปไม่ถึง <chuckles> ไม่ถึง สิบ นาที ฉันไลฟ์ทุกคนก็เข้ามาดูฉันใหม่เหรอ <chuckles> เออ นะคะ ยอมรับจริง ๆ เลย สายดันอีหลีเนาะ อืม นะคะ ทุกคนค่ะ ฝากกดไลก์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อืม เอลิโฟ โปซอ โปซอ ผมเมาก่อน เออ เมาก่อนเมียใช่ไหม <chuckles> สรุปแล้วเธอโดน เธออะโดนเมียมอมเหล้านะ อืม เธอโดนเมียมอมเหล้าแล้วนะคะ เออ เมียคอแข็งกว่าผัวอีกเนาะ แม่นบ่ <chuckles> เดี๋ยวก็ตกเก้าอี้หรอก ไม่ได้ตกชิงช้าหรอกนะ อีสุกอีใสขึ้นบนปากนะคะ เป็นอีสุกอีใส เป็นตั้งแต่ปีขวบ ปีกว่า ๆ ก็เป็นแล้วนะ อืม สมัย สมัยแต่ก่อนเราเป็นอีสุกอีใสตอนจักขวบเกาะ ตอน ป. หก ฉันเป็นอีสุกอีใสตอน ป. หก นะ ฉัน ฉันถึงขนาดว่าต้องได้เอา เอาใบตองมานอนทับเลยนะ ไล่ก็ไม่ไปเชื่อไหมคุณเดฟ ขอบพระคุณค่ะ
Debbie.
เอาใบตองอะ เอาใบตองมานอนทับนะ ตอนเป็นอีสุกอีใส ตอนที่เป็นอยู่ประถมทุกคนค่ะ เอ๊ย มันปวดแสบแล้วมันก็คันน่ะ แล้วฝีไอ้น้ำใส ๆ มันแตกเนาะ อืม นะคะ ว่าไม่ได้นะอีสุกอีใสเนี่ย <chuckles> ทำเป็นเล่นไปนะ ของลูกสาวนี่เต็มขาเลย ตอนนี้มันเป็นแบบ ใส ๆ อะ เออ น้ำใส ๆ อยู่ กำลังสิแห้งแล้วล่ะ อีก สองสาม วันก็จะแห้งสนิทกว่านี้นะ เป็นเร็วมากนะคะ อืม ไปลิไป กลับกันหรือยัง? ทุกคนขา ฝากกดไลก์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฉันว่าเดี๋ยวฉัน ฉันพอแค่นี้ก่อนนะ นายหัวคุณเดฟ เดี๋ยวฉันพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันพาลูกเล่นของเล่นก่อน อืม สี่ทุ่มเจอกันเด้อ สี่ทุ่มเจอกันนะ ยาเขียว แสงรังสี ไม่มีขายเลย มันมี มันมีเป็นเหมือนผง ผงอะไรสักอย่างอะ เป็นผงสีม่วง ๆ น่ะ เอามา เอามาละลายกับน้ำ คล้าย ๆ ยาเขียวบ้านเราเนี่ย นั่นแหละมั้งในหัวนะคะ เอามาละลายใส่น้ำให้นางอยู่เมื่อวานนี้นะคะ อืม ทุกคนค่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวพานางไปเล่นเครื่องเล่นก่อนจักหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวพานางกลับ แล้วก็นู่นแหละ สี่ทุ่มเลยเจอกันนะคะ สี่ทุ่มเลยเด้อทุกคนค่ะ นายหัว น้องเดฟ พี่นายหัว อ่า พี่อะไรนะ พี่สุนิสา น้องแบงค์ พี่เชฟนะคะ เออ ไปก่อนนะทุกคน ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เด้อ บ๊ายบายเด้อทุกคนค่ะ บ๊ายบาย